มา
สวัสดีครับ
จะมาว่างไว้
ยกเสาเอก
เออ
เยี่ยมเสี่ยอุ้มครับ
ไปทางทิศเหนือบนไว้หัว มาจมมา ไปไปทิศเหนือ มามาทางนี้ไปไปทางทิศเหนือเด้อคนทิศเหนือ อย่ามาอย่ามาขามเด้อคนนี้เลยครับบอกขามขามเด้อเอาไปเรียนเอามาหดเสาจากบาทด้วยนี่
เวียนเสาเวียนเสา
เอามาหดตะกอน แล้วแซ่แล้วเก้าแล้วนับมาให้แล้ว ครับอันละเก้าเด้อสง เอาพอ
สองแซ่ละร้อยถึงสองร้อยถึง
บ่ละ
เอา
ใส่ใส่ยังใส่เป็นพัน
ใส่ใส่แล้ว หดแล้วเอาเออหดแล้วอันนี้ หดแล้วหลุมก็ใส่แล้วเงินก็ใส่แล้ว
มันจงคำพูดครับ
เสาหนึ่งพูดผิดเสาหนึ่ง เดี๋ยวไว้คนละดาบสิ
เงี้ยแบบไหม
มันเสาว่าหลายคน
ยูทูบเบอร์ใหญ่เลย
มามา
เสียงเนี่ยที่มัน เอาพ่อเนาะ
พ่อหา
กูรูหมูสีมองนี่แม่นบ่นี่
มา
เอ้ามองนี่ตัวมองนุ่นๆใหญ่ๆมองขี้ขามาใส่มาโฮมตัวนี่แม่นบ่
บ่ มาห้อมยังหลายเปียงน่าอยู่น่ากิน
มองนี่มองกี่ปีมองไม่ตากงามองนี่มองพระเจ้าให้เงินให้คำมาหอยไว้มองนี่คำคูดก็มูตัวแม่นบ่นี่
นี่ละมองเอาเงินมาคำพูดนี่ละคันบ่มีเงินอย่าเอามาไว้
เอามัดเอากันน่ะ
เอา
มันมัดมันดีมัด
ไว้
มันเนี่ย
เอาให้เงินให้ทองนะ
มีบ่มีไฟบ่
มีโอ้ยังมัดเนี่ยเรา มันหมื่นเท่าน มันหมื่นเขายังวันหมื่นอยู่
เอามีดมาขนาดนี้
มันเลย
สโยไปสโยไป
มันอย่าหลายเพราะว่ามันจะยาก ไป ใส่จานเท่าไหร่สอง
คนจานมาแม่เอาจานมา
จานดินเขาอยู่ใส่สองใส่
เอาซ่องอยู่ ว่าดากมันนี่มันต้องมัด
มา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  เอามามาเสียงเสียงเขียวเขียวตัว
อันนี้ฟางได้บ่นี่แก้ได้บ่ฟาง
เขียวนี่แม่
ไว้เอาฟางมาเอา
เขียวเขียว
ยามเจ้า
มัดอ้อยมัดอ้อยไอ้ตัวมันมัดแม่
เอามาเอามาเกี่ยวแน่ เกี่ยวแน่ เปล่าหามขามเด้อเดี๋ยว โอ้ยนั่นแม่ฟางไม่เอามา
ฟางมา
โอ้ย กันบ่รู้เรื่องตัวนี้แม่ หากินบ่ได้สั่น ว่ามันสั่นแล้วมาใส่เลย มัดให้มันอยู่ซิแม่เฮาบ่ได้มัดว่าให้มันไปใส่เนี่ย
ใส่จานดินเนาะ
โอ้ยบ่ฟังกันเนาะแม่บ่ให้มัน คือบ่ให้หันลงลางคือให้ซี่ตรงเลยกันเฮายก
เอาไหมเนาะ
เนี่ยเอาเตรียมไว้ตัวไว้โอ้ยบ่ฟังกันเลย
เย็น
เอาบาทนี้นะ
เย็น
บาทนี้เอาขึ้นไป ร้อยจิตขึ้นตั้งฟ้าสโยสามเทียนะ
เอาขึ้นมาตั้งก่อนให้มันตั้งตรงจังใส่โยเงินก็ใส่แน่นอนคือเงี้ยใส่เงินนี่ ใส่เลย พยายามไปนอนใส่เฝ้าเด้อ
เอาเลยบัดเลย
ตัวยกแล้วครับ
ให้บัด
เสาเอกครับ
มาเลี้ยงไว้เด้อสร้างว่าพร้อมกันได้ใส่โยน
เห็นมาเห็นมา
เห็นมาเที่ยไว้ใจมันล้มเด้อ
บ่เบา
เสียงมันน่ะคนเสียงเนี่ยขึ้นมาลงเทิงโพด
มันอย่างก้อนหิน
เอาเฮ็ดเข้ามาใส่
ไม่ใช่ก้อนไม่ใช่ก้อน
ก้อนอิฐก้อนอิฐก้อนอิฐก้อนก้อน
ใจเย็นใจเย็น เลี้ยงเสาเอากัน
กำนี่นะ
เลี้ยงเสาพ่อเป็นพิธีวัน จะเฮ็ดไหม คุณสร้าง เอาเรื่องอะไรไม่ใช่อะไรที่
ไอ้เงาไอ้เงาไอ้ตัง
อีกเสาหนึ่งครับครับ
อีกตัวสีนี่มองนี่แม่นบ่ โอ้ยมองนี่มองโน้นใหญ่ๆปากโอ้มีขามาใส่ตัวนี่แม่มาโฮมเอาวะนี่
บ่ ขามาใส่หลายแฮงเบาคักก็เปียงอย่างนั้นมัน
มองนี่มอง กี่ปีบอกไม่แต่กะ มองนี่พระเจ้าให้เงินนะครับมาหอยไว้ตัวนี่แม่นบ่
แม่น
มองนี่ตัว มองนี่มันคำคูณตัวนี้ ผู้ใดมาอยู่นี่คำคูณมุ่นมัง เออ นอนย่ำมาเคลื่อนกับฝันดีมิโซกมองนี่นอนย่ำกับเว้นดิกับโลกไข้ว่าเบียดเบียนแต่แล้วดีที่นี่
พอไก่ มาไก่คอยแม่มองหาง
มองนี่มันดี นอนย่ำมาเคลื่อนนี่กับฝันดีมิโซกในทะเลตะเบื่อไหม ย่ำย่างเว้นนี่นอนมาเคลื่อนวันวันกับบ่มีโรคภัยมาเบียดเบียน ดีดีล่ะ
แม่นบ่ใช่
ไม่อีลีนแล้ว คันว่าบ่เชื่อมังเฮียนตัวยกขึ้นไหมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ดีครับโพด
เอามาต่อยนะ
นอนสอง
ผมกับโป้งกันวะ
นี่เรามองสิได้ตีกันนะมองผมปงนี่ล่ะ
เอาเอาอันฟางไว้กัน
ได้แล้ว
เอาเอาเอา
เอา
ไปยกไป
เขานี่มันต้องทะยกกันเด้อ ไทยโย
โย
ปลาสามเจ้าไอ้พอดี
สามเทีย
ไอ้สามเจ้าเขาไอ้
แล้วแล้วเป็นหน้าที่ของสร้างลงไป
ของของของตั้งแต่ ของตั้งแต่พ่อมันพูด
บ่นักหรอก
ครับคลิปนี้ไว้สนี้ครับคลิปหน้าจังว่ากันไหมครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามใน YouTube นะครับสวัสดีครับ